กัมพูชาค้นพบวิกฤตในโอกาส ได้ถือโอกาสนี้โฆษณาอาหารประจำชาติของตัวเอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะทุกทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วนะ ในคอนเทนต์เมาส์ข้างบ้านนะ ข้างบ้านทางฝั่งสามนาฬิกานะช่วงนี้ก็มีประเด็นกับไทยเรานะคะ ในเวทีมิสแกรนด์นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันไม่ต้องเท้าความมากนะ ปัญหาสารพัดจุกจิกนะ แต่กระนั้นนะ ก็มีเองหาได้สำเนียกไม่ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นนะมันเป็นการประจานตัวเองสู่สายตาชาวโลกนะแต่กลับมาโยนบาปใส่ประเทศไทยนะพยายามจะปั้มความผิดมาให้เป็นความผิดของบอสณวัฒน์และก็กองประกวดมิสแกรนด์ให้ได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้ต้อนรับนางงามนะดีงามพร้อมสรรพ ให้คาระดับ luxu อืมคุณผู้ชมดูก่อนนะนี่คือสไตล์ luxu ของประเทศข้างบ้านนี่เรือ คือแบบว่าลัก luxu แล้วอ่าแต่เขาก็โทษว่าเรือ luxu เขามีนะบอสเป็นคนยกกองหนีเขามาเองอืมแต่ดูสภาพการตกแต่งโต๊ะเอ่ยเรือเอ่ยมันก็ luxu ไม่ได้มันยังห่างไกลความคำว่า luxu อีกเยอะค่ะสาวอืมล่าสุดก็มีประเด็นนั่นแหละค่ะเรื่องไข่ข้าวกับถั่วต้ม นะแทนที่จะ หัดสำนึกนะกับมีนางคนหนึ่งนะชื่อคิมคิมนะหน้าตาก็ถือว่าดูดีอาจจะอยู่ในวงการไม่ดารานางแบบก็พวกนางงามนี่แหละนะนางก็โพสต์ว่านะเอาไข่นกกระทาที่แบบว่าเป็นประเด็นในโลกโซเชียลตอนเนี้ยที่ว่านางงามคนนั้นคนหนึ่งอ่ะแกะออกมาแล้วมันเจอเป็นไข่ลูกไข่นกอะไรเงี้ยนะอืม มันไม่แปลกนะสำหรับเราคนภาคพื้น เอ อี ซี เนี่ยนะไทยก็กินแถวแถวอ่ามันเป็นวัฒนธรรมการกินมันน่าจะเป็นของเวียดนามนะเรื่องไข่ข้าวไข่ตัวเนี่ยเพราะแถวบ้านคุณป้านครพนมติดชายโขงมันมีคนเวียดเวียดนามเยอะนะเขาก็มีกินกันนะไอ้ไข่ข้าวไข่ลูกเนี่ยต้มนึ่งขายกันเป็นล่ำเป็นสันเลยแหละอืม แต่ว่ามันไม่ไงมันไม่ใช่สมควรที่จะเอามาขึ้นโต๊ะต้อนรับ นางงามทั่วโลกเจ็ดสิบมากกว่าเจ็ดสิบประเทศทั่วโลก อ่ะสายตาทุกสายตา ของชาวโลกจับจ้องมาที่เวทีแกรนด์มิสแกรนด์เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในห้าเวทีแกรนด์สแลมระดับโลกไงอืมเขาก็คาดหวัง อย่างน้อยๆเคมอะไรไปอ่ะ เคมผัดกะเพราเคมอะม็อกไปก็น่าจะมีขึ้นโต๊ะขึ้นอะไรมั่งเออ เคมอะไรทองหยิบทองหยอดฝอยทองก็เคลมว่าเป็นของตัวเองก็ไม่มีหรอกค่ะอืม แต่กลับมามีอะไรนะไข่ข้าวถั่วต้มแทนที่จะ สำนึกสำเนียกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ผิดนะถ้าคนในพื้นที่กินเองนะแต่มันผิดที่ผิดทางถ้าให้นางงามกินอะไรเงี้ยถามว่าใครแหละเป็นคนหามาให้กินก็ไม่รู้นะแทนที่เราจะรีบเบี่ยงประเด็นหนีจากเราไม่นะ ความไร้ อี คิว ไอ คิว ของกะหมีมันก็เช่นนี้แหละค่ะประจานตัวเองถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ เอา ไข่ข้าวไข่นกกระทาข้าวแล้วก็ถั่วต้มมาโพสต์ลงโซเชียลอ่าเขาบอกว่าไงนะ My Fab so yummy เออคือว่าอาหารโปรดของฉันอืมอร่อยมากไข่ข้าวไข่นกกระทาข้าวกับถั่วต้มเนี่ยเออนางคนนี้หน้าตาค่อนข้างจะดีนะอืมมันก็ไม่ผิดนะคุณป้าเองก็ชอบกินหมูฮวก นะ คุณนวัดเองก็อาจจะกินชอบกินน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องนะคะเขาอาจจะชอบเดาเอานะหรือไม่เขาอาจจะชอบกินอะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งที่เป็นอาหารพื้นบ้านอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเขาก็คงไม่สั่งเมนูนั้นนะมาให้นางงามกินบนกองประกวดท่ามกลางสายตาสื่อมวลชนชาวโลก international fan ทั่วโลกเนี่ยกำลังจับจ้องดูว่านางงามของพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติอย่างไรอืมและสายตาทั่วโลกเขาก็รับรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเป็นภาพที่แบบโอ้โห มันเหนือความคาดหมายไงพานางงามไปลงเรือกระแชงเรือไดหมึกอย่างนั้นอืมถามว่าพยายามนะคะบอกเถียงฉันเตรียมไว้แล้วฉันเตรียมไว้แล้วพวกคุณไม่มาเองแล้วอยู่ไหนถ้าเตรียมไว้จริงอ่ะมันอยู่ไหนทำไมเขาจะต้องไม่ไม่ไป เรือลักชูที่คุณเตรียมไว้เขาจะไปเช่าเรือกระแชงหอบสังขารนางงามร่วม เจ็ดสิบแปดสิบ คน ยกทัพกลับประเทศไทยให้มันเสียเวลาเวลาทำไมแต่เดชะบุญนะคือประเทศไทยเนี่ยมันมีความพร้อมไงศักยภาพมันพร้อมไม่ว่าจะจองเที่ยวบินมา คืนเดียวร้อยคนเขาก็ทำได้อืมแล้วก็มาถึงก็หาสถานที่ถ่ายทำชุดไทยเอ่ยนะหาห้องทรงห้องเสื้อมาแล้วก็ไม่ได้สภาพที่เขาใส่ไม่ใช่ว่าไม่ได้รีดด้วยนะเออถ้าให้นางงามใส่ที่กระหมีสิชุดแบบเนี้ยไม่มีรีดแล้วค่ะรอยพับรอยใส่ถุงเนี่ยเห็นชัดๆเลยไม่เชื่อไปดูคลิปเก่าๆที่มันใส่ชุดไทยประกวดนางงามแต่แต่ละชุดเนี่ยยับยับแม้กระทั่งไอ้วุ้นมาแตดนะอืม ที่ใส่ชุดไทยถ่ายรูปน่ะ ก็ยังยับบ้านมันรู้จักเตารีดนะไปถึงถอดออกมาจากถุงปุ๊บใส่ปั๊บอืมแต่นางงามเจ็ดสิบคนทั่วโลกเนี่ยมาใส่ชุดไทยที่วัดอรุณนู้ชุดสวยฉ่ำเรียบแร่แบบคือมันลักชูอ่ะลักชูสไตล์ลักชูมันต้องมาดูที่ประเทศไทยนะมันคือคือไม่อายไปโทษว่าประเทศไทยพยายามปิดบังซ่อนเร้นทำลายอยากให้ชาวโลกรู้ว่าอ่า ปราสาทขอมปราสาทนครวัดอยู่ในกัมพูชากลัวชาวโลกจะรู้อ่ะนะว่าจ้องทำลายประเทศเขาเออนู่น โยนความผิดไปนู่นแทนที่จะหันกลับมาพิจารณาตัวเองนะโอกาสมาถึงแล้วก็นี่แหละค่ะถือโอกาสนี่แหละค่ะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกได้เห็นว่าอาหารของคนป่า original แท้มันเป็นอย่างไรอืมโพสต์เข้าไปอีหนูโพสต์เข้าไปป้าเชียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวเน็ตไทยก็เข้าไปอวยนางแล้วค่ะช้ำช้ำอ่ะไปดูเม้นต์คนไทยนะนางยังไม่ไหวนะคะโพสต์เองคอมเมนต์เอง so yummy ว่าซันก็มีคนไทยคนหนึ่งเข้าไปบอกว่าอ้าวจะกินเยอะๆจ้ะจะได้ฉลาดอืมใช่เออคนนี้บอกว่า อืมอ่าก็อืมมันเป็น are your favorite but it is not for all people in this world ประมาณว่ามันเป็นของโปรดของอร่อยของเธอก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนบนโลกนี้ ใช่ ต่อให้คุณป้าจะกินสวดลวดแบบไหนก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเอาไข่นกกระทามาให้คุณป้ากินแบบเนี้ยเป็นตัวตัวแบบเนี้ยป้าก็ไม่กินนะคะถึงหน้าตาป้าจะเหมือนอึ่งอ่างคางคกยังไงป้าก็ไม่กินของพวกนี้ถามว่ากินไม่กินคนผิดไหม มันก็ไม่ผิดละค่ะเออคนกินก็ไม่ผิดคนไม่กินก็ไม่ผิดแต่มันไม่สมควรไงที่จะเอามาให้เขากิน ใช่ไหมเออคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงไม่ใช่ว่าป้าชอบกินหมกฮวกป้าก็จะให้พี่ปุ๋ยพรทิพย์มาจกหมกฮวกกับป้าเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะใช่ไหมเห็นด้วยกับคนป้าไหมเออคอมเมนต์นี้เขาก็พูดดีอืมคนนี้บอกว่าอาหารบ้านกูเป็นแบบนี้ค่ะพร้อมกับโชว์ไข่นกกระทาที่เป็นไข่คกอ่ะเคยเห็นไหมที่แบบมันเป็นเบ้าขนมครกแล้วเราก็เอาไข่นกกระทามาตอกใส่กินกับซอส ภูเขาทองหรือว่าซอสแม็กกี้โอ้ยคุณผู้ชมขามันแซ่บหลายเด้ออืม คนนี้บอกว่าความคิดยังไม่พ้นระดับพื้นบ้านเพื่อไปสู่สากลอยู่กันแบบนั้นต่อไปแหละยากจะไปสู่ระดับที่สูงกว่า ใช่ อืมคนนี้บอกว่า A very local Khmer food please keep it for service your local people do not serve for international event is unprofessional and disrespectful เออประมาณว่ามันก็เป็นอาหารพื้นบ้านของพวกคุณคุณก็เก็บไว้ทานกันเองในครอบครัวในพื้นบ้านของพวกคุณในชนบทในคนพื้นถิ่นของคุณอะประมาณนั้นนะก็อย่าได้เอามาเสิร์ฟให้กับคู่อ่าผู้คนต่างชาติต่างภาษานะเพราะว่ามันแสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพแล้วก็ไม่แสดงความเคารพหรือให้เกียรติผู้อื่นใช่เนี่ยเห็นบางคลิปนะเอาแมงมุมทะลันทะล่ามาให้เขากินอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เชียร์กันใหญ่เขาเป็นนางงามไงคะนางงามบางคนไม่ได้รักเด็กหรอกค่ะแต่ก็ต้องบอกว่ารักเด็กนะนางงามบางคนแทบจะอ้วกแตกอ้วกแตกก็ต้องฝืนกินแมงมุมไงคะเพื่อว่า จะได้ไม่เสียคะแนนต้องการเสียงโหวตเสียงอะไรของเขาอืมล่าสุดอาละวาดที่เพจ เอ็ม ไอ จี ซะจนเขาบล็อก ไอ พี เอส Dress นะก็ไปคร่ำครวญว่าอืม อยากจะโหวตให้นางงามฟิลิปปินส์อยากจะโหวตให้นางงามอ่าเมียนมาแต่ทำไม่ได้แล้วค่ะกะหมีทำไม่ได้เพราะว่าบอสณวัฒน์เนี่ยได้บล็อก ไอ พี ของกะหมีเป็นที่เรียบร้อยก็ว่าพวกมึงเป็นพวกชั้นต่ำไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเขาก็บล็อก ไอ พี นี่พวกมึงนะมันก็สมควรอยู่แบบคนป่าต่อไปไม่ต้องเห็นแสงเดือนแสงตะวันนะไม่ต้องมาพร่ำพีพรีพี่ไรนะแดกไข่ข้าวกับถั่วต้มอืมเป็นอาหาร original ต่อไปนะอีกาหมีนะสำหรับคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไร กับการกระทำของนางกะหมีหน้าสวยแต่ไร้สมองสวยใสไร้สติคนนี้คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะคะอืมฝากส่งท้ายไปกับเมนนี้ซึ่งดูเดือดมากเขาบอกว่าเก็บไว้แดกกับแม่มึงเลยค่ะอ่าคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้แล้วก็พบกับคุณป้าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ